โอ้โห ยอดเยี่ยม วันนี้เต็มอิ่มกับข้อมูลข่าวสารของบริษัทเลย แล้ววันนี้ฉันก็นั่งอยู่กับผู้บริหาร หนุ่มหล่อสาวสวยนะคะพี่คุณพี่บุญเกิดแล้วก็คุณพี่จันทิมามาซาท่านจะมาแบ่งปันเรื่องราวของการเริ่มต้นรับธุรกิจแล้วก็การสร้างธุรกิจยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่แบบยอดเยี่ยมมากในวันนี้นะคะแต่ว่าให้ทั้งสองท่านได้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมก่อนเพราะหลายๆคนยังไม่รู้จักเราเอาเป็นพี่บุญเกิดก่อนแล้วกันค่ะเรียนเชิญค่ะ
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะครับผมก็ ชื่อบุญเกิดมาซานะครับก็ สิบสาม ปีนะครับที่ทำธุรกิจของบริษัทไบเน็ตยูเนียนโกแล้วก็ Big List Program ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันจันทิมามาซานะคะก็เอ่อเป็นคู่ธุรกิจของคุณบุญเกิดค่ะก็เช่นเดียวกันค่ะเราก็ตัดสินใจทำธุรกิจนี้พร้อมกันนะคะเมื่อสิบสามปีเป็นเวลาสิบสามปีแล้วค่ะ
ก่อนที่จะมาทำธุรกิจนี้ก็มีงานประจำกันทั้งคู่เลยคือเป็นงานที่ดีมากเลยนะใช่ไหมคะเงินเดือนก็เยอะ ปีไหนที่ที่รับธุรกิจ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ
ห้าสิบเอ็ด ก่อนหน้านั้นทำทำงานอะไรคะพี่เปิ้ล
อ๋อค่ะเมื่อก่อนนี้เป็นพนักงานบริษัทค่ะอยู่ที่เอ่ออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็
อืม ค่ะ
เอ่อทำไปสิบแปดปีก็เลยตัดสินใจลาออกค่ะมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวค่ะก่อนเจอธุรกิจนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ทำมาสิบแปดปีทำไมถึงตัดสินใจลาออกอะพี่เงินเดือนก็เยอะไม่ใช่เหรอตอนนั้น
ค่าเงินเดือนก็
สิบแปดปีน่าจะเยอะ
ค่ะเงินเดือนสองคนสามีภรรยาก็ประมาณห้าหมื่นนะคะต่อเดือน
โอ้เยอะนะสมัยปีห้าหนึ่งคือเยอะมากอืม
นะคะ ก็ด้วยความที่ มองตัวเองนะคะ
มองดูมองดูร่างกายสภาพสภาพร่างกายเราแล้ว
ว่า ใช่ คือไปมอง อาจจะคือมองรุ่นพี่แล้วก็มองดูว่าถ้าเรายังทำงานประจำนะมองตัวเองว่าเอ๊ะเราไม่ได้เป็นข้าราชการ
อ่าฮะ ค่ะ อืม
เมื่อเราทำงานประจำแล้วเราก็คือมันเกษียณก็คือห้าสิบห้านะคะ
อ๋อ
ก็เมื่อเกษียณแล้วเราไม่ได้มีเงินที่จะมาใช้ในยามที่เออเออเขาเรียกอะไรอ่ะวัย วัยสูงเออนั่นแหละค่ะผู้สูงอายุนะ
ไว้แก่เฒ่า <laughs> ไว้แก่เฒ่าเออเออ
ก็เลยตัดสินใจลาออกอีกอันหนึ่งก็คือในความคิดตัวเองตอนนั้นค่ะ อยากมีอิสรภาพทางด้านความคิดค่ะก็แล้วหลังจากจริงๆแล้วทำไมถึงกล้าที่จะลาออกปกติเอ่อทำงานประจำช่วงนั้นก่อนที่จะลาออกประมาณสี่ปี
อ๋อ อืม ค่ะ
ก็ตัวเองก็กับสามีค่ะคุณบุญเกิดค่ะก็มาขายไอศครีม
เอออันนี้คือขายเพราะว่าเรามีสูตรของเราหรือว่าเราชอบหรือยังไงไอ้ก๋วยเตี๋ยวกับกับไอ้ไอศครีมเนี่ย
กะทิสดค่ะ ไอศครีมนี่เป็นธุรกิจของทางบ้านนะคะ
อ๋อที่บ้านทำอยู่แล้ว
พ่อพ่อทำขายในวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา
ค่ะ
นะคะ
แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวล่ะคะพี่พี่โอคะ
โอ้ต้องขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ
อืม
วันนี้อยากบอกว่า ธุรกิจข้างนอกนะครับที่มองมาวันนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเห็นยิ่งช่วงโควิดนะครับ
อืม
ผมเหมือนกันครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยใช้เวลาเก้าเดือน นะครับก็
คือเจริญรุ่งเรืองหรือว่า
ไปไม่รอดเลย
<laughs> อ๋อไปไม่รอด
ครับ
ตอนนั้นมันไม่ได้เจอวิกฤตโควิดด้วยนะคะใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
แต่ด้วยที่เรา ไม่มีประสบการณ์นะครับ
ค่ะ
ก็คือเหมือนที่คุณยันทิมาบอกนะครับทำงานประจำนะครับแล้วก็อยู่ฝั่งซ้ายตลอด สิบแปด ปี
อืม
นะครับ แล้วก็มา ทำหลาย ๆ อย่างนะครับ ก่อนที่จะมาทำขายก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
นะครับ สุดท้ายก็คิดการใหญ่มองแต่กำไรอย่างเดียว
โอ้
นะครับ เหมือนหลาย ๆ ท่านที่กำลังจะ
จะทำบางอย่างใช่ค่ะ
ลงทุนภายนอกนะครับสุดท้ายด้วยที่ไม่มีประสบการณ์ และที่สำคัญ เราไม่สามารถ เขาเรียกอะไรล่ะ ควบคุมคู่แข่งได้นะครับถ้ามีอะไรที่ทำได้ดีหรือร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งดี
อืม
ก็จะมีร้านสองร้านสามขึ้นมา
มาแข่งกับเรา
ใช่
อืม
สุดท้ายก็ ไปไม่รอดเลย
เขาอาจจะให้ลูกชิ้นเยอะกว่าร้านพี่ หรือว่าติดแอร์
<laughs>
หรือว่ากินน้ำฟรีประมาณนี้เนาะเป็นโปรโมชั่นที่แบบเรียกลูกค้าดึงลูกค้าจากเราไป
ครับก็ ครับ
อืม
และสิ่งสำคัญนะครับ คุณพิมพ์ก็คือเราไม่มีประสบการณ์
ค่ะ
นะครับ เราเป็นลูกจ้างมาตลอด สิบแปด ปีอย่างนี้นะครับ
อืม แต่ว่าอยากทำก๋วยเตี๋ยวเพราะเราชอบกิน
ชอบกินครับ
ใช่หนูเห็นพวกพี่สองคนกินทีละสี่ห้าถ้วยโอ้โหแบบชอบมากนะคะ
เป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
ใช่ใช่
แต่พอมันเจ๊งเออพอร้าน
มันเจ๊ง <laughs> ไม่ได้เจ๊งไม่ได้เจ๊งปิดปรับปรุง
จะร้านเจ๊งนะปิดปิดปรับปรุงชั่วเอ่อ
ถาวรนะ
ถาวรนะคะ ก็ประมาณหกเดือนไม่ทานเลย
คือเบื่อไอ้ก๋วยเตี๋ยวไปเลยนะคะ
<laughs> แต่ต้องขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เก้าเดือน
ค่ะ
อืมที่ทำให้เราเจ๊งแล้วก็ไม่ใช่ทำให้เราเจ๊งอ่าปิดปรับปรุงถาวรแล้วก็มาเจอธุรกิจนี้ยังไงคะพี่เริ่มต้นที่แบบเฮ้ยมาเจอธุรกิจแต่คนเรามันไม่ใช่มาเจอแบบง่ายๆนะ
ครับช่วงที่เราลาออกจากงานมาแล้วล่ะเตรียมมุ่งไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
ค่ะ
นะครับ ก็มีน้องสาวคุณจันทิมานะครับเขาก็มาได้บอกเล่าเรื่องราวในธุรกิจนี้ แต่ด้วยตอนนั้นนะครับ เราก็โฟกัสไปที่ ร้านขายก๋วยเตี๋ยว นะครับ สุดท้ายก็ไม่ได้รับ นะครับ ก็ลุยก๋วยเตี๋ยวตลอด นะครับ สุดท้าย ไปไม่ได้จริงๆ ก็เลยกลับเข้ามาดูอีกทีอีกครั้งหนึ่ง โชคดีนะครับที่ได้มาเจอ upline นะครับ ซึ่งปัจจุบันท่านก็เป็นเพชรของบริษัทนะครับ ท่านก็มาให้โอกาสแล้วก็พาทำ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดหัวใจให้ upline นะครับ ท่านสุขุมสุโขครับ
โอ้อันนี้รูปสมัยปีไหนคะเนี่ยสองพันแปดโอ้ท่านสุขุมยังมีผมอยู่เลยอะ <laughs> นะยังผอมอยู่เลยนะตอนนั้นนะเออดูพี่เปิ้ลสิผอมมากเลย เป็นเป็นช่วงที่เราเข้ามาในธุรกิจใหม่ๆตอนเรียนรู้ใหม่ๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เป็นเป็นห้องเรียนรู้ห้องแรกนะคะ
เป็น New Star Master เหรอคะ
เป็น New Star Master Special ค่ะ
อื ม โอ้โหอันนี้อยู่ที่ไหนคะพี่เปิ้ล
ค่ะจะ ค่ะโกลเด้นแลนด์จังหวัดนครราชสีมา
อ๋อ
ค่ะ
เป็นการที่เรารับโอกาสแล้วก็ต้องมาเรียนรู้
ใช่ค่ะ
ตอนที่เรารับโอกาสนี้คือต้องขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ใช่ไหมคะพี่พี่โอ
ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำควบคู่กับการขายก๋วยเตี๋ยวสุดท้าย
อืม อืม
มันไม่เป็นหน้ามาหลัง นะครับ
คือ
ธุรกิจไม่เป็นหน้ามาหลังก็เลย
คือก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้กำไรอะไรอ่าธุรกิจไอ้
ใช่
บี ยู จี ก็ คือไปไม่สุดมันก็ไม่ได้คนประมาณนี้ไหม
ใช่นะครับก็เลย
อืมแล้วพี่ตัดสินใจยังไงอะคะ
ครับก็เลย คุยกับคุณยันทิมาก็เลยตัดสินใจลาออกเลย เรามาทำอย่างเดียว
อ่า
นะครับ นะครับ ยิ่งปัจจุบัน ไบเน็ตยูเนียนโกแล้วก็ Big List Program ทุกวันนี้มีพิมพ์เขียวนะครับให้เราประสบความสำเร็จง่ายกว่าสมัยก่อน
อืม
นะครับเหมือนที่ช่วงแรกนะครับเราก็ได้ฟัง บุรุษที่ยิ่งใหญ่นะครับท่านเป็นประธานของ Big List Program
ใช่ค่ะ
ท่านอำนาจวรรณสา
ค่ะ
ท่านก็ได้มาบอกเล่ามุมมองวิธีการ
อืม
นะครับที่จะให้เราประสบความสำเร็จ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะครับท่านเป็น ซี อี โอ ที่ ผมไม่รู้จะพูดยังไงบอกว่าท่านยิ่งใหญ่มากๆเลยท่านหากระบวนการทุกอย่างหาวิธีการ
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อให้เราประสบความสำเร็จ นะครับก็คือท่าน ซี อี โอ พัฒชาติวรรษา
ใช่เป็นน่าจะเป็นเจ้าของบริษัทเดียวนี่แหละที่อยากให้สมาชิกคือหุ้นส่วนนะคะ
นะครับ
รวยกันทุกคนถ้าเป็นที่อื่นนะเขาเอากำไรเน็ตๆเลยนะ
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมคะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือท่าน อี ซี ประสิทธิ์สอนแสง
ค่ะ
นะครับกดไลค์กดหัวใจให้
ทั้งสามท่านเลย
มหาบุรุษทั้งสามท่านด้วยครับ
อืมนะคะตื่นเต้นไหมพี่โอวันนี้
คือมันมันก็ไม่ตื่นเต้นหรอกครับแต่มันอยาก
ไม่ตื่นเต้นนะ แต่ว่านั่งอยู่ใกล้กับภรรยานี่คือเขาไม่เคยออกงานคู่กันนะสองคนนี้นะวันนี้ก็อาจจะดูเขินๆด้วยแบบเฮ้ยพูดไม่เต็มปากเต็มคำแต่ว่าวันนี้ด้วยประสบการณ์ที่เรามีอะค่ะตั้งแต่รับธุรกิจนี้มาก็สิบ สิบกว่าสิบสามปีแล้วอะค่ะท่านผู้ชมคะถ้าไม่ได้รับพี่เปิ้ลถ้าเราสมมติว่าย้อนไปนะแล้วพี่เปิ้ลกับพี่โออะสิบปีสิบสามปีเนี่ยยังทำงานประจำอยู่เกษียณหรือยัง
สิบสามปีค่ะ
ช่วงนั้น
ผมเกษียณแล้วครับห้าสิบห้าปี
เกษียณแล้วห้าสิบห้าปีเกษียณพี่เปิ้ลก็ยัง
ยังค่ะ
ยังไม่เกษียณแต่คงสภาพคงไม่ใช่แบบนี้แล้วนะ
ไม่ใช่อย่างนี้แล้วค่ะ
เออจริงๆแล้วมันโชคดีที่เรารับโอกาสเนี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็ถือว่า ถือว่าโชคดีค่ะ
ใช
ที่ได้รับโอกาส
่
ถามว่าในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ
อืม
นะคะ ในวันที่ฉันมองตัวเอง คือนั่งอยู่หลังร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เฮ้ย ฉันบ้าไหมลาออกจากงาน เฮ้ย มาทำอันนี้ เขาบอกว่า เอ่อ ให้หาอาชีพหลังจากที่ลาออกจากงาน เมื่อมาทำแล้วมันคิดว่ามันใช่ไงคะ ในตอนเริ่มต้น แต่พอมาจริงๆแล้วเงินได้มาล้านกว่าบาทเกือบหมด แต่โชคดีค่ะ ทุกอย่างเมื่อเราอยู่ใน เอ่อ บิ๊กลิสเนาะ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่ามองมองเป็นโอกาสทั้งหมดค่ะ แต่ดิฉันถามตัวเองและตอบตัวเองว่า ดิฉันโชคดีค่ะ ที่เราได้เลือกในธุรกิจนี้ค่ะนะคะ ต้องขอบคุณโอกาส ขอบคุณน้องสาว ขอบคุณออฟไลน์ค่ะ ที่นั่งไปนั่งเฝ้าเราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ค่ะ อดทน เพราะว่าคุณมันเกิดเนี่ยบางวันก็เคาะหม้อก๋วยเตี๋ยวไล่นะคะ
ไล่ใครคะไล่ท่านสุขุม
ไล่ ค่ะ ไล่ออฟไลน์
โอ้โหนึกสภาพไม่ออกเลยนะ รู้สึกเป็นไงคะวันนี้พอสำเร็จมาแบบได้เงินเป็นแบบอุ้ยวันนี้ผลลัพธ์ที่เราแบบลงมือทำเรียนรู้
คือถ้าเราทำสักระยะหนึ่งนะครับก็มุ่งมั่นอย่างเต็มที่
ค่ะ
เงินมันได้อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมได้ก็คือมันได้ใช้ชีวิตแล้วก็มันได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง
ใช่ นี่สำคัญคำนี้พี่โอ
ครับแล้วก็ทำให้มุมมอง วิสัยทัศน์ของเราเป็นบวก
อืม
นะครับอยากบอกว่า เราไปใช้กับธุรกิจอะไรก็ได้นะครับถ้าเราได้อยู่ใน Business Program เนี่ย
อืม ก็คือเอาแนวคิด การจัดการตัวเองไปใช้กับงานประจำได้อ่า
ใช่ครับ ครับ ใช้กับครอบครัวก็ได้นะครับ
ครอบครัวได้ใช่เพราะว่าตอนที่ทั้งสองท่านเข้ามานะลูกลูกยังเป็นแบบวัยรุ่นอยู่เนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะยังวัยรุ่นอยู่
เออ ใช่แล้วก็หลายๆคนบอกว่าทำไมไม่ดูลูกอ่ะมาทำธุรกิจนี้ออกค่ำๆมืดๆมีแบบจัดการกับความคิดตัวเองยังไงคะพี่
นะคะ คือในวันนั้นเนาะเรามองไปที่ดิฉันคิดนะคะว่าพี่พี่คิดเนาะว่าถ้าเราประสบความสำเร็จ
อืม
เรามีเงินเลี้ยงลูกเราทำให้เขาได้ทุกอย่างนะคะในความที่เราเป็นแม่นะคะ
อืม
คิดแบบนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะทำคือต้องประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ทำไมถึงมั่นใจดิฉันดีใจแล้วก็มั่นใจเพราะดิฉันเห็น ตอนนั้นสี่เสาหลักเนาะ คือมีมีระบบมีทุกอย่างมีสินค้าที่ยอดเยี่ยมในวัน
อืม
เริ่มต้นเราไม่รู้หรอกค่ะว่าอะไรคืออะไรแต่ฉันคิดว่ามันได้ แต่เพื่อมาทำจริงๆแล้วดิฉันขอบคุณตัวเองแล้วขอบคุณ ซี อี โอ ขอบคุณระบบขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างค่ะที่เราได้เลือกแล้วเราไม่ผิดค่ะมีระบบที่ทำให้ใครก็ได้
อืม
ดิฉันเป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวก็ยังสามารถประสบความสำเร็จได้ ขอแค่ตัดสินใจแล้วก็ ลงมือทำเรียนรู้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ ปรึกษาหารือนะคะกับ
อืม
upline ค่ะสำเร็จแน่นอน
คือในส่วนของผมนะครับคุณพิมพ์
ค่ะ
คือเราต้องถามตัวเองตอบตัวเองให้ได้ก่อน
อืม
ข้อดีของผมเนี่ยก็คือผมเคยเป็นลูกจ้างมาก่อนสิบแปดปี
ค่ะ
คือเราต้องทำตลอดนั่นคือคนฝั่งซ้ายนะครับแล้วมาขายก๋วยเตี๋ยวเราก็เป็นพ่อค้า
ใช่ จ้างตัวเองทำงานอืม
ถ้าเราขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยใช่มันต้องขายจนสิ้นลม แต่พอมาทำธุรกิจตัวนี้นะครับ
อืม
ผมอยากบอกว่าขอให้เราถามตัวเองมองว่านี่คืองาน
ค่ะ
นี่คืองานของเราซึ่งมันเป็นงานที่จะ เปลี่ยนชีวิตเราทั้งโคตรเลย
ค่ะ
และที่สำคัญผมชอบว่า นอกจากงานแล้วมันเป็นเจ้าของธุรกิจนะคุณพิมพ์
เอออันนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ลูกจ้างนะอืม
อ่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราไม่ใช่ลูกจ้าง
อือฮึ
ถ้าเป็นธุรกิจข้างนอก ผมไม่รู้ว่ามันจะลงทุนกี่ร้อยกี่พันกี่ล้าน
เออเออร้อยล้านพันล้าน
และธุรกิจข้างนอกนะครับ ไม่มีใครมาสอนเราอย่างนี้นะคุณพิมพ์
คู่แข่งก็เยอะ
ใช่
อ่า
มีแต่เจ๊ง
ค่ะ
เสี่ยงเยอะ แต่พอผมมาทำธุรกิจ Business Union Gold แล้วก็ Big List Program แรกๆคือเราก็ยังไม่เข้าใจแต่พอเราจับทางได้นี่คือบริษัทของเรานี่คือธุรกิจของเรา
คือมองมองเห็นปลายทางเพราะว่างานที่เราทำอยู่เงินงานประจำเราก็มองไม่ออกว่าเฮ้ยเกษียณมาเราจะไปทำอะไรต่อ
ใช่ ใช่ ใช่
ถึงมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวเฮ้ยมองไม่ออกเลยว่ามันจะสบายยังไง
ใช่
โอ้
แล้วทำยังไงล่ะจะให้ธุรกิจเราเติบโต
ค่ะ
เราก็มาเรียนรู้มาทำความเข้าใจเหมือนที่ท่าน
อืม
ซี อี โอ ได้บอก ทำยังไงล่ะจะให้องค์กรจะให้ธุรกิจเราเติบโต
ใช่
นะครับแล้วธุรกิจนี้เหมือนที่น้องหนูคุณลำดวนพูดนะครับ มันไม่มีความเสี่ยงเลย ผมไม่รู้ว่าเกิดอีกสิบชาติเนี่ยจะเจอบริษัทหรือธุรกิจที่ดีๆอย่างนี้ได้หรือเปล่า
อืม
ต้องขอบคุณ Business Union Go แล้วก็ Big List Program นะครับ
คือ คืออยากให้ทุกคนได้เข้ามาลองศึกษาดูอ่าแล้วก็ลองทำดูคือมันยากเฉพาะครั้งแรกอะเนาะใช่ไหมคะครั้งแรกนี่คือยากหมดขนาดงานประจำเราอะยังยากใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
ต้องไปเรียนรู้ต้องไปฝึกไหนก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็ทำไม่เป็นหรอกใช่ไหมอืมแต่ว่างานเรามันมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนาะรู้เรื่องสินค้าใช่ไหมคะรู้เรื่องแผน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พี่เปิ้ลเนี่ยเก่งเรื่องการดูแลผู้คนเก่งมาก สมัยก่อนพี่โอเนี่ยพูดติดอ่างอยู่นะท่านผู้ชมนะไม่ได้เฮ้ยไม่ได้เก่งอะไรแบบนี้ไม่ได้หล่อแบบนี้นะ
ก็เหมือนว่าที่เพชรสมพงษ์พูดนะครับ
มียิ้มด้วยอ่า
ไปวันแรก นะครับ โอ้
อืม
ท่านสมพงษ์เนี่ยไว้ผมยาว
ค่ะ
นะครับเมาเปี้ยรอผมแล้ว
อ๋อตำรวจก็เมาอยู่เหรอคะ
<laughs>
<laughs> อ๋อเวลานอกราชการ
อ่าน้องน้องหนูก็บอกว่า พี่นะครับพี่เปิ้ลพี่โอไปคุยให้ท่านสมพงษ์ดาบสมพงษ์ฟังหน่อย
อ่าฮะ
ผมก็ไปคุย น้องพิมพ์ มือใหม่กับขี้เมาคุยกันนะ คุณพิมพ์ว่ามันจะรู้เรื่องไหม
ตีได้ตีกันไหม หนูว่าจะน่าได้ตีกันเลยนะรุ่นนี้นะ
เหงื่อออกเลยแต่ด้วยที่ การเปลี่ยนแปลงของท่านทั้งสอง
ค่ะ
นะครับจนทุกวันนี้องค์กรเติบโตมากๆแล้วเราก็ไปเชื่อมไปเจอท่านทวีป
ใช่ อืม
กับคุณรัตดาวันก็องค์กรเติบโตมากๆเลย นะครับแล้วอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะขึ้นต่อจากนี้ก็คือแค่ช่างเสริมสวยนะคุณพิมพ์
ใช่คนนี้ทั้งสวยทั้งรวยด้วยอืม
ใช่ตอนนี้ก็ไปซื้อบ้านหลังที่สองแล้ว
อยู่ที่
อยู่ที่อุบลครับ
โอ้นะจะไปเปิดสายงานที่นู่นด้วยอืม
ใช่ จาก Business Union Go แล้วก็ Big List Program ล้วนๆเลย
ใช่ค่ะเห็นพี่เปิ้ลพี่โอทำมานะด้วยคือหนึ่งเรียนรู้แหละต้องลงมือทำแหละเพราะว่าสมัครมาเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านประธานจะเอาเบนซ์เอาบีเอ็มให้เลยอะเนาะแต่ผลลัพธ์ที่ได้มานะพี่สุดยอดจริงๆทั้งบ้านนะทั้งรถ
ค่ะคุ้มค่า
ซื้ออะไรนักหนาก็พี่
<laughs>
<laughs> คุ้มนะ
คุ้มค่าค่ะ
ได้อะไรบ้างพี่ตั้งแต่เราทำมาเนี่ยสิบปีเนี่ยสิบสามปีเนี่ยมันคุ้มค่านะอือฮึ
ถ้าถ้าเรามองสิ่งที่ ที่เราได้สิ่งแรกเนาะ พี่ได้เปลี่ยนแนวความคิด
ค่ะ
ได้เปลี่ยน mindset ถามว่า หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเออคุณได้สิคุณก็ happy เราเราดีใจตั้งแต่เราที่เราเริ่มทำแล้ว เรารักในสิ่งที่เราทำถามว่าผลลัพธ์ตอนเริ่มต้นเราเพียงแค่มองคนที่เดินมาก่อนเขาทำได้เราทำได้ เรามีใจแล้วเราเชื่อมั่นเชื่อมั่นศรัทธาค่ะแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ทำแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือได้บ้านได้รถนะคะ ได้ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ได้ส่งลูกสาวไปเรียนต่างประเทศ ค่ะประเทศออสเตรเลียค่ะนะคะก็ถือว่าต้องขอบคุณที่นี่มากๆเลยนะคะแล้วได้ได้ได้ทำให้ลูกสาวที่เขาเป็นเด็กที่ได้เรียนตามอัธยาศัยเนาะแต่เรียนมัธยมต้นนะคะแต่ตอนนี้ค่ะเขาเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมของครอบครัวนะคะเป็นคนดูแลยายเป็นคนตอนนี้ก็เริ่มทำงานแล้ว
อ่าคือไปสมัครงานประจำแต่ขับ บี เอ็ม ไปเอ่อผู้จัดการบอกไม่รับรวยแล้ว เออนะคะแต่ว่าวันหนึ่งเขาต้องได้เลือกเส้นทางชีวิตของเขาอะเนาะพี่เนาะลูกเนาะ
ใช่ค่ะเขา
คือความรวยเราทำไว้ให้ได้แต่ความสุขของชีวิตเขาต้องเลือกเองอ่าประมาณนั้นนะคะ
อืมค่ะ แต่ก็มีคำหนึ่งที่นางไปสัมภาษณ์นะก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ยังยังคงความเป็น
ค่ะ
ไบเนตยูเนียนโก
ค่ะ
ในตัวของเขานะคะบิ๊กลิสโปรแกรมในตัวของเขา
เขาเขาว่ายังไงบ้างนะ
นางเขาถามว่าอะไรคะเขาไปดูโปรไฟล์ลูกสาวดิฉันเอ่อของพี่ก่อนเขาก็คุยกันไปมาถึงอันหนึ่งเขาบอกว่าแม่ทำอะไรแม่ทำ
ค่ะ อ่า
เอ่อ
พ่อแม่ทำงานอะไรอืม
ค่ะพ่อแม่ทำงานอะไรก็เอ่อเกี่ยวกับอะไรอาหารเสริมเอามันเป็นยังไงรายได้เท่าไหร่
ค่ะ
หกหลักเขาบอก
โอ้โหหกหลัก
เออเขาบอกเออคนที่สัมภาษณ์นะคะแล้วเออพี่ก็อยากรวยเหมือนกันนะเอาอย่างนี้พี่รับหนูก่อนสิแล้วหนูจะไปเล่าให้ฟังอืม
ค่ะ อ่า มีข้อต่อรอง
<laughs> ถือว่าก็
<laughs> ทั้งได้ได้ทั้งงานแล้วก็ downline ให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะนี่คือเขาเรียกว่าเป็นการสร้างชีวิตไปด้วยสร้างธุรกิจไปด้วยสร้างครอบครัวไปด้วยเป็น
ค่ะ
มันได้หลายอย่างเนาะพี่เนาะไม่ได้เฉพาะเงินอย่างเดียวที่เนี่ยได้การใช้ชีวิตทุกอย่างเลย ชีวิตที่เหลืออยู่มันมันจะดีแค่ไหนพี่ถ้าเราแบบเฮ้ยยังลุยต่อยังสร้างต่อ
พี่ว่ามันคุ้ม
ค่ะ
มันคุ้มแล้วค่ะ สำคัญคือตอนนี้ไม่ได้มองที่ตัวเราคนเดียวเรามองคนตามคนที่ตามเรามาค่ะ
อืม เป็นเป้าหมายของเรานั่นแหละเนาะอืม
ใช่ค่ะเพราะว่า ถ้าเราในในมุมของพี่นะน้องพิมก็คือ
ค่ะ
เราเรามีความรู้สึกว่าถ้าคนที่ตามเรามาเขาประสบความสำเร็จ
อืม
เรามีความสุขค่ะนะคะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณท่านซี อี โอที่สอนกับการให้ค่ะ ท่านซีอี
อืม
โอสอนตลอดค่ะให้ก่อนนะคะแล้วเราได้ทีหลัง
ค่ะ
ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะอยากให้ทุกท่านปรบมือดังๆให้ท่านซี อี โอด้วยค่ะ
อืมนะคะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งน่าจะเป็นเป็นคนเดียวที่ได้หัวใจของทุกคนอ่าที่ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าท่านเป็นผู้ให้เป็นผู้สร้างจริงๆกับ บี ยู จี แล้วก็ Big Rich Program นะคะพี่โอคะถ้าเป้าหมายในชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกเนาะแต่ว่าถ้าคนเราไม่มีเป้าหมายเลยพี่โอว่ามันจะประสบความสำเร็จในชีวิตไหมพี่
ใช่ครับ แค่คิดว่าไม่มีเป้าหมายมันก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วคุณพิมพ์
เนาะ คนเราไม่รู้จะต้องการอะไรอยู่ไปวันๆมันก็คงไม่ใช่อะเนาะ
ใช่เราจะเดินไปยังไงถ้าเราไม่มีเป้าหมาย
อืม ค่ะเป้าหมายพี่กับธุรกิจนี้
ก็สุดท้ายเราก็ไดมอนด์นะครับเป้าหมายของเรา
โอ้โห ปีนี้ปีหน้ายังไงก็ต้องเป็น Diamond แน่นอน
ปีนี้คือเปลี่ยนเข็ม
เปลี่ยนเข็มอ่าเป็น Executive Class Star นับหนึ่งไปแล้วนี่พี่
นะครับ ครับ ครับ
โอ้รายได้เท่าไหร่นะคะ Exec
ก็ ก็เกือบหกแสนเก้านะครับ
อ๋อพี่บอกพี่ไม่ไม่รู้เพราะอยู่กับภรรยาหมดเลย <laughs> นะคะหกแสนเก้าเลยโอ้โหนับหนึ่งแล้วเดือนไหนคะ
เดือนเมษาครับ
ไอ้ที่เขาบอกว่าหินหินยากๆช่วงโควิดด้วยพี่ทำได้ วิธีการของพี่ทำยังไงอะพี่บอกแบบเคล็ดลับคร่าวๆหน่อยสิการทำเงินแสนต่อเดือนเนี่ย
ก็นะคะในช่วงที่ช่วงโควิดนะคะที่ที่เข้ามาเนาะ
อือฮึ ค่ะ
ถามว่าเราอาจเราอาจจะไม่สามารถที่ประชุมเอ่อเยอะๆได้ค่ะแต่เราเอง่ก็ทำเหมือนท่านซี
ใช
อี โอเคยบอกว่าให้ซื้อโทรทัศน์เอ่อ แอล ซี ดี เนาะที่ว่าเอ่อนะคะก็เลยจัดประชุมเล็กๆที่บ้านนะคะ
อ่าฮะใช่ใช่ ค่ะ
ใช้เปิด ไอ โอ พี เอ็ม เปิด iBoss อะไรเงี้ยค่ะให้กับ
อืม ทีมงานดูอืม
ทีมงานดูนะคะเขาเห็นเขาก็เปิดใจนะคะวันนี้น้องเขาก็มาด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ไปที่บ้านแล้วก็ได้พูดคุยได้ คือมันมีสายสัมพันธ์
ได้เชื่อมต่อกันได้อืม
ใช่ค่ะเขาเห็นผลลัพธ์แล้วก็เห็นคนที่ประสบความสำเร็จในในเอ่อในงานต่างๆของระบบค่ะ
ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเพราะธุรกิจเราเนี่ยทำทั้งออฟไลน์ก็ได้ออนไลน์ก็ได้
ใช่
สุดยอดจริงๆท่านซี อี โอสุดยอดจริงๆนะคะตอนแรกนะก็เป็น Gen X เนาะมองว่าเฮ้ยเราจะอะไรนั่นนี่นั่นนะแต่วันนี้เราต้องเรียนรู้ค่ะเพื่อให้ทันยุคทันสมัยนี้ค่ะ
ใช่ เราต้องเป็น new gen ใช่ไหมต้องเปลี่ยนตัวเองเออชีวิตใหม่
ประมาณนั้นแก่ไม่ได้ค่ะ
เออนะคะพี่โอคะวันนี้เวลาน้อยคือวันเนี้ยเราจะได้ขึ้นมาเขาเรียกว่าแบ่งปันเนาะแล้วก็เป็นตัวอย่างของคนที่หนึ่งทำงานประจำงานโรงงานใช่ไหมคะ ได้ข่าวว่า ไอ้งานที่พี่ทำเนี่ยเขาปิดบริษัทไปแล้ว
ปิดครับ
ใช่ถ้ารอให้ให้รอให้แบบเกษียณหรือว่ารอให้เขาปิดไปเนี่ยเอ้ยถ้าเราไม่รับธุรกิจนี้พี่ไม่รู้ว่าสองคนนี้จะไปยังไงนะ
คุณพิมพ์ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่างานประจำไม่ดีนะครับ
ใช่ใช่
แต่งานประจำ มันมีคำพูดหนึ่งนะครับถ้าเราอยากรู้อนาคตของเราก็คือ ดูจนที่เขาเกษียณ
ดูรุ่นพี่
ครับผมกับคุณยันทิมา
อืม
มันเหมือนมีบุญนะคุณพิมพ์
ค่ะ
ประตูบานแรกนะครับที่เราเปิดก็คือร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
นะครับมันอาจจะยังไม่ใช่แต่สุดท้ายเราก็มามาเจอประตูของ
อืม
Business Union Go แล้วก็ Business Program
ค่ะ
ถ้าเราไม่เปิดบานแรกเราก็ไม่เจอบานต่อไปจริงไหมครับ
อ๋อ
ออกมาได้สิบกว่าปี ผมไม่น่าเชื่อนะครับว่า ด้วยสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยบริษัทที่ใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับผ้าไหม
ค่ะ
ในโลกเลยปิดตัวลงเลยตรงที่ผมทำงานอยู่นี่
อืม
โลออกทุกคน
โอ้โห
ทุกคนเลย นะครับ บางครั้งผมกลับไปนี่ สงสารเพื่อน
ค่ะ
บางคนยังกำลังผ่อนบ้านผ่อนรถ
อืม
แต่ทุกวันนี้ก็ด้วยสภาพอย่างนี้ไม่รู้จะอยู่ยังไงผมต้องขอบคุณ ตัวเองขอบคุณคู่ชีวิตขอบคุณที่มาเจอบริษัทที่ยอดเยี่ยมขอบคุณที่มาเจอท่าน
ค่ะ อืม
ซี อี โอ ท่านอัพไลน์
ค่ะ
นะครับขอบคุณที่ตัดสินใจรับวันนี้ผมอยากฝากว่า
ค่ะ
นี่คือบริษัทที่ยอดเยี่ยม นะครับ ทั้งปัจจุบันและก็ในอนาคตตลอดไป
ค่ะ
ซึ่งมันทำให้ คนที่ไม่มีทางสู้เหมือนผมกับคุณจันทิมาแต่ก่อนเนี่ย เป็นรากหญ้า ใช้โอกาสใช้บริษัทนี้นะครับเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต นะ
วันนี้เป็นคนรวยคนหนึ่งเลยนะ นะพี่นะใช่ไม่รวยได้ยังไงมีบ้านมีรถเยอะมากวันนี้อยากให้พวกพี่สองคนนะคะได้เป็นกำลังคือให้กำลังใจกับทุกคนหน่อยที่กำลังต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรเนาะให้เขาผ่านช่วงนี้ให้ได้นะคะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ คือในเมื่อเราเกิดมาแล้วเนาะ ตัดสินใจที่อยู่ต่อแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ ทุกคนเช่นเดียวกันค่ะถามว่าความกลัวเนี่ยมันกลัวทุกคนค่ะแต่สิ่งที่เราก็ต้องรู้ว่าว่าเราจะต้องทำยังไงให้เราได้ได้เราเข้าใจในสิ่งที่เราอยู่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้น ลุกขึ้นมาสู้ค่ะลุกขึ้นมาลุย ลุกขึ้นมาทำเป้าหมายของตัวเราเอง ในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอค่ะเพื่อน นะคะ เอามือเราคว้าโอกาสค่ะซึ่งโอกาสดีๆอยู่ที่นี่ค่ะ Binance Union Go ด้วย Big List Program จากเราพ่อค้าแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวในวันนั้นนะคะไม่จำเป็นเก่งไม่ได้เก่งเลยไม่ได้พูดเก่งเลยในตอนเริ่มแต่ที่นี่มีโรงเรียนค่ะ มีโรงเรียนสอนธุรกิจค่ะ Big List Program ถ้าดิฉันและคุณมันเกิดทำได้ทุกคนทำได้ ลุกขึ้นมาค่ะเพื่อนอย่าจมปักอยู่กับที่นะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ลุยไปด้วยกันค่ะที่นี่ยอดเยี่ยมค่ะ เราเดินผ่านมาแล้วค่ะเพื่อนเราจะสำเร็จเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะเพื่อนขอบคุณค่ะ
โอ้พี่โอมีอะไรจะฝากให้กำลังใจเพื่อนๆไหมคะ
ก็สำหรับ
ค่ะ
เพื่อนๆสมาชิกไบเนตจูเนียนโกแล้วก็ Big Program ก็เหมือนที่คุณจันทิมาพูดนะครับลุกขึ้นมาสู้
ค่ะ
เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ได้แต่เราเรียนรู้ที่อยู่กับมัน
อืม
นะครับแล้วก็ออกทำตามเป้าหมายส่วนคนใหม่ นี่คือโอกาสที่ยอดเยี่ยมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ตัดสินใจครับสอบถามคนที่ชวนท่านมานะครับดูไลฟ์สดวันนี้ นะครับแล้วคว้าเอาแล้วก็ตัดสินใจรับโอกาสครับ
ค่ะก็เลือกรับแบบนี้ถ้า สิบสาม ปีคือประสบการณ์แล้วก็ผลลัพธ์เยอะแยะเลยมากมายเลยคือว่าเป็นรุ่นพี่ในธุรกิจนะคะใน บี ยู จี แล้วก็เป็นตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จที่ตั้งใจทำจริงๆผลลัพธ์มันเลยได้จริงๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณประสบการณ์มากๆเลยนะคะกับว่าที่
ค่ะ
Executive Cloud Star รหัสใหม่ของเรานะคะ